ทุกย่างก้าวมีความหมาย ในชีวิตของเราทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเส้นทางมันยาวไกล และเหนื่อยล้าจนบางครั้งเราอาจสงสัยว่าเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง หรือไม่แต่ขอให้จำไว้ว่าทุกย่างก้าวที่คุณก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะช้าหรือเร็วมันมีความหมาย และคุณค่าของมันเสมอการก้าวช้าไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการทำให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จงเชื่อมั่นในตัวเองแม้บางวันจะดูยากลำบากอย่าปล่อยให้ความเหนื่อยล้ามาหยุดยั้งความฝันของคุณความสำเร็จไม่ได้มาในทันที แต่มันมาจากการสะสมความพยายามทีละเล็กทีละน้อย ในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้ ขอให้ลองมองย้อนกลับไปดูสิ่งที่คุณเคยผ่านมาด้วยความภาคภูมิใจทุกอุปสรรคที่คุณเคยเอาชนะมาได้คือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน ขอให้คุณมีความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าต่อไปแม้เส้นทางข้างหน้าอาจจะไม่ชัดเจน แต่จงมั่นใจว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดในแบบของตัวเอง จงให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อน และหายใจแล้วลุกขึ้นมาก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงวันหนึ่งคุณจะพบว่าทุกความพยายามที่คุณได้ลงมือทำไปนั้นมันคุ้มค่า และทำให้คุณเติบโตขึ้นอย่างน่าภาคภูมิใจ